อ่าเข้ามาช่วงนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับคู่เลขธุรกิจอาหารมาฝากกันนะ
อ่าแล้วก็
อ่าใครที่ทำธุรกิจอาหารเปิดร้านอาหารหรือว่าเป็นแม่ครัวอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวดูกันว่าคู่เลขไหนจะเหมาะสมกับคุณ
อืม
แต่ว่าก่อนอื่นเรามาตอบคำถามกันหน่อย
อือหือ
วันนี้ เอส เอ็ม เอส ก็ค่อนข้างจะคึกคักนะ
มองไม่เห็น
แง่แง่แง่
ถ้าอยากจะ เอ่อถ้าอยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่เนี่ย
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
จะโอเคไหม
โอเคไหมและควรทำกับ
อืม
และ
และควร
ใคร
ควรทำกับใคร
ทำกับใคร
อ่
เออ
อ่า
า
ทำกับใครนี่หมายถึง
หุ้นกับใครหุ้นกับแฟนหุ้นกับเพื่อนอะไรเงี้ย
เพื่อน
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แฟนพี่น้องหรือคนในครอบครัวประมาณนี้นะอ่า
อ่าหรือทำคนเดียว
อ่า
รหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
ครับ
อ่ามารอดูกันนะคะแล้วก็
เฮ้ยอย่างเงียบดิ
อ้าวหนึ่ง
ตอนนี้ใครที่มีบัตรประชาชนอยู่กับตัวนะคะหยิบขึ้นมาไว้รอเลยไปหาบัตรประชาชนตัวเองมาเร็ว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะอ่ะ ถามว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่มทำธุรกิจใหม่โอเคไหมโอเคนะคะ
เออ จ้ะ
จริงๆถามว่าคนทำกับใครเนี่ยอยากบอกว่าทำคนเดียวได้ไหมแต่ถ้าสมมติว่ามีทำกับหุ้นส่วนนะคะยังไงตัวเราอ่ะก็ต้องเป็นตัวตั้งตัวตี
เออ
อืม
ยัง
อืม
เป็นเป็นหลัก
ไงตัวเราเราต้องเป็นหลักใช่เพราะว่ามันอัตตะตนุเลยแล้วก็สุ
ครับ อ่า
ค่ะ
ภะ
อ่า
และหมายเลขหนึ่งด้วย ที่สำคัญถามว่าทำได้ไหมทำเราดีเลยค่ะทำแล้วดีเลยใช่แต่ก็อย่างที่บอกว่าแนะนำให้ทำคนเดียวก่อนถ้าไม่ได้จริงๆมีหุ้นส่วนตัวเองต้องเป็นคนหลักเลยนะคะตัวเองก็เป็นคนหลักเลยใช่
เออ ครับ เออถ้ามีหุ้นส่วนหุ้นส่วนเป็นไงดูมัชชิมาสิ
ถ้ามีหุ้นส่วนหุ้นส่วนเป็นยังไงโอ้โหเนี่ยหุ้นส่วนมัชฌิมาปฏิปัตตนิมรณะ
หุ้นส่วนไม่โอเค ใช
เออ
อ่ามันไม่
่
อืม
เออเออ
โอเคไงมีหุ้นส่วนแล้วไม่
ใช่ค่ะ
เออเออ
โอเคใช่
โอ
เพราะฉะนั้น้ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทำคนเดียวจะดีที่สุดค่ะ
ใช
ครับ
แล้วก็ดี
่
นี่
มากๆอืม
อ่านะฮะ
เพราะว่าบางคนอ่ะไม่เหมาะกับการทำงานเป็นทีมหรือเป็นกลุ่ม
ค่ะ ใช
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
่
ใช่จริงๆนะฮะ
อืม อ่ะ
อ่าคนที่คิดถึงอยู่เนี่ย
ใช่เนื้อคู่หรือเปล่าไอ
ใช่เนื้อคู่หรือเปล่า
อ่าลองดู
้
อ่าคนที่ถามนี่นึกนึกหน้าเขาไว้นะนึกหน้าเขาไว้
อืมเดี๋ยวเรานึกก่อนนะว่านึกถึงหน้าใครดี
นึกนึกหน้าเขาไว้เอาใครจะเป็นคนดู
อ่าหนึ่ง
อ่า
เออ
นี่ไงคนดูเต็มเลยทางบ้าน
ให้ให้น้องปิ่นประภาคมดู
เอ่อคนที่คิดถึงอยู่นี้ใช่เนื้อคู่หรือ
ไม่ใช่ปิ่นพรนรินทร์
อ๋อครับ
เปล่าหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ
เออ
มันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อ่ะค่ะ
มันตกอะไรบ้างอะครับ
อัต
เอ่ออัตตะตนุมรณะ
ตนุมรณะ
คนที่คิดถึงอยู่ตอนเนี้ย
เอ่อคนที่คิดนึกถึงอยู่เนี่ย เขายังห่างไกลจาก ความเป็นจริงอยู่นะ
อ่า
ยังไม่ใช่คู่กัน
อื
อาจจะมีหลาย
ม
ๆ อย่างที่เข้ากันไม่ได้
อือหือ
เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้
อืม
เออ
อืม
ใช่มันมันจะมีคนที่เราเรารักเราชอบเราหลง
อืม
ใช่ค่ะ
เราอยากคุยกับเขากับคนที่อยู่กับเราแล้วมีความสุข
อืม อืม
ใช
มันต้องแยกให้ออกนะ
่
แต่นุมรณะนี่ยังไงรู้ไหมคุณคิดถึงเขาฝ่ายเดียวเนี่ย
อืม เออ
อ่า
อ่า ใช่
ใช่แอบชอบเขาเพียงฝ่ายเดียวและเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งมา โอเค
น้ำท่วมไม่ถึง
โอเค
เออ
เขียวแห้งหัวโตอ่ะ
เออ
คู่เลขคู่เลขธุรกิจอาหาร
คู่เลขธุรกิจอาหารเมื่อกี้นี้บอกอยู่นะคะว่าถ้าเราจะทำคือในการเรียนเลขศาสตร์เนี่ยนักเรียนของสถาบันเชี่ยวชาญดวงทุกคนเนี่ยเขาจะมีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องของ
เลข
ตัวเลขต่างๆว่า เราไม่ได้ดูแค่เลขสวยแต่มันจะ
ครับ
ใช
มีกลุ่ม่ตัวเลขดีที่ว่าบางเลขอ่ะมันดีแต่มันอาจจะไม่ดีกับบางอาชีพ แต่ว่าเห็นว่าวันนี้น่าจะมีหลาย
อืม
ๆ ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มต่าง ๆ นานานะคะก็เลยเอาตัวเลขที่ควรจะมีในเบอร์โทรมาฝากกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับวันนี้นะคะ คู่เลขที่เป็นธุรกิจอาหารเนาะจริงๆมีหลายคู่เลขค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาฝากกันสองคู่เลข คู่เลขแรกเนี่ยจะเป็น
ครับ
สองเก้าเก้าสอง อันเนี้ยค่ะนอกจากเหมาะกับธุรกิจอาหารแล้วคือสมัยนี้ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราอยู่กับที่ไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
อืม
Delivery ต้องมาขนส่ง
ถูก
อืม
ต้องมา
ครับ
ก็เลยเป็น สองเก้าเก้าสอง มาแนะนำเพื่อให้ครอบคลุมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือ
อืม
เออ
ว่าการขนส่ง แล้วก็โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่ทำเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรนะส่งออกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยเขาเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็คือจะเป็นยิ่งสนับสนุนกันอะไรอย่าง
ครับ อื ม ครับผม
ใช่
เงี้ยค่ะจะยิ่งทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เราแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบทำร้านเครื่องดื่มพวกกาแฟแล้วก็มีคาเฟ่อะไรเงี้ยสองเก้าก็เหมาะ
อา
อ่า
มากๆนะคะเพราะว่าจะทำให้เรามีจินตนาการมีรสนิยมทางศิลปะที่ดีคนจะอยากมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอิน
ครับ เออ
อืม
อืม
ใช
เออ นะ
อื่ม
ค่ะ
อ่า ต่อไป ต่อไปมีอีกคู่หนึ่ง
เลขคู่ค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะ ที่ทำธุรกิจอาหารแล้วสมควรมีเลยก็คือสามหกหกสาม
ครับ
อืม
อ่า
ยังไงครับยังไง
คู่มิตรคู่มิตร
คือเลขหกเนี่ยเป็นเลขเป็นเลขของเงินทอง
เออ
เสน่ห์
อาหารการกิน
อืม
อา
เสน่ห์อ่าและเลขสามเป็นเลขของความขยัน
ครับ อืม
อืม
ไม่หยุดนิ่งจะ
ครับ
อืม
เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
จ้ะ
อืม
พอเลขเลขนี้เป็นเลขคู่มิตร พอมาอยู่คู่กันปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นว่าเงินทองจะมีการเคลื่อนไหว มีการเข้าอยู่ตลอดเวลาคือหกสามคู่กันใช่ไหมคะ
เออ
อืม
เออ
และถ้าเป็นในแง่ของอาหารหกก็คืออาหาร
เออ
สามก็คือความเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งก็คือคุณจะได้ทำขายแบบตลอด
อา
ตลอด
เลยขายดี
อ่า
อา
ไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลยตอนค้าขายเนี่ยอะไรอย่าง
อา อ
อืมลูกค้า
เงี้ยค่ะ
า
ก็ติดใจในเสน่ห์ข่องอาหารอืม
ใช แล้วหกสามสามหกเป็นดาวเป็นเลขคู่มิตร
อา
อืม
เป็นเลขของเสน่ห์
ครับ
อืม
เราจะมีลูกค้าประจำเยอะเราจะได้ขาประจำเยอะยัง
ใช่ ใช
โอ้
ไงเขาหลง่เสน่ห์รสอาหารของเราแน่นอน
อืมเพราะว่าธุรกิจอาหารเนี่ยอยู่ได้ด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
ขาประจำเลย
ใช
ถูกต้องครับ
ก็ลองดูแต่ต้องวางให้ถูกตำแหน่งนะ
่ค่ะ
ใช่
ใช่
และต้องไม่มีคู่เลขเสียอยู่ในเบอร์ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่ารู้แค่นี้งู ๆ ปลา ๆ แล้วไปหาเบอร์เอง
เออ
ใช่
เจ๊งนะ
ไม่ใช่แบบหกสามศูนย์แปดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
พังนะเจ๊งเลยเลย
เก้า
เออ
อ่ะ
สองต่อด้วยหนึ่งสามนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเวลาที่แบบอยากจะวางอ่ะให้นักเลขศาสตร์คนไหนก็ได้ที่มีความ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้เรื่องเลขศาสตร์ไม่ต้องเป็นพวกเราก็ได้แต่ถ้าไว้ใจพวกเราก็ให้พวกเรา
ใช่ ไม่เป็นพวกเราหรอก
ใช
มานะคะเพราะว่า
ครับ
่
ไม่อยากให้คนใช้เบอร์พังอยากให้ใช้เบอร์แล้วปังกันนะคะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะเห็นเลยว่าเลขนั้นสำคัญขนาดไหน
ใช
เออ
อ่ะโอ่เคทีนี้บอกให้หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาไว้รอแล้วใช่ไหมอ่ะสองสาวนี่มีใครอยู่ใกล้ตัวบ้างบัตรประชาชน
จริง เดี๋ยวนะก่อน
ไม่มีแต่จำได้ได้
ไม่มีค่ะแต่จำได้ค่ะ
เดี๋ยวนะก่อนอื่นก่อนอื่น
ไหม <laughs> จำได้
เก็บ iPad
ขออนุญาต ขอ ขออนุญาตนะ ลายมือเด็กน้อยมากเลยอะ
<laughs>
เราจะมาพูดถึง
ยิ่งเขียนยิ่งตัวเล็กลง
คู่เลขในบัตรประชาชนนะคะเราจะมาดูกันนะคะสามตัวหลังเนี่ยเราเคยพูดแล้วมันกุมชีวิตเรานะคะ
ครับ
ถ้าด้านหน้ามันจะมีสิบสามหลักอันนี้เราเปลี่ยนไม่ได้มันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอด ตลอดชีพของเราเลยตั้งแต่เกิดจนตายเราก็จะเป็น
เออเปลี่ยนไม่ได้
เลขรหัสเนี้ยอยู่ตลอดนะคะแต่สามตัวหลังนะคะคุณลองหยิบมาดูนะตัวสิบสามก็คือหลักสุดท้ายตัวนั้นจะเป็น
ครับ
เลขที่คนเห็นว่าคุณเป็นคนยังไง
เออ
ถัดต่อมาตำแหน่งที่สิบสองเป็นเรื่องที่จริงๆว่าตัวตนของคุณแท้จริงแล้วเป็นยังไง
ครับ
จะอยู่อยู่ที่แหล่งที่สิบสอง
ครับ
ส่วน ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนั่นคือสิ่งที่กุมชะตาชีวิตคุณไว้โดยเฉพาะเป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวต่างๆนะคะเช่นแล้วมันก็จะมีความหมายของแต่ละตัวเลขไปซึ่งถ้าอยากรู้ก็มาเรียนกับสถาบันเชี่ยวชาญดวงได้
อันนี้ อันนี้ขอเอาของตัวเองเป็นเคสตัวอย่างเลยเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
จำเลขตัวเองได้
อ่า
ค่ะ
สามตัวหลังของของเราคือห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสามก็คือเลขสามแน่นอนเป็นคนที่คนภายนอกมองเห็นแล้วว่าเป็นคนแบบใจร้อนมุทะลุดุดันขาฟันขาลุย
อุ้ยขาฟันเลยเหรอ
ทุกอย่าง
ค่ะฟัน
หมายถึงฟันฟันอย่างนี้สู้ต่อสู้อะไรเงี้ย
ฝ่าฟันค่ะฝ่าฟันค่ะ
แล้วก็เป็นคนใจร้อนนะคะแล้วก็หนึ่งใช่ไหมแต่จิตใจลึกๆคือเป็นคนที่มองการไกลห่วงใยคนอื่นเล็งผลเลิศ
เออ ครับ เออ เออ ครับ
เป็นคนที่แบบที่เห็นว่าข้างนอกเขาใจร้อนนั้นเพราะข้างในใจเขาเป็นคนที่แบบว่ามีบารมีแล้วอยากให้คนอื่นเนี่ย แบบเป็นไปได้อย่างใจอ่ะอยากให้สำเร็จแบบ
อืม
perfectionist แล้วก็เลขห้าใช่ไหมคะตำแหน่งที่สิบเอ็ดเลขห้าคือสิ่งที่คุมชีวิตเขาอยู่คือพระ
อืม จ้ะ อืม
ครูพระหมอเลขห้าดาวพฤหัส
ค่ะ
นะคะก็จะเป็น
หลักการท่อง
คุณธรรมศีลธรรมนะคะจะไม่ได้เป็นคนที่แบบปกติเลขสามจะหมายถึงแบบพวกเพศสัมพันธ์พวกเจ้าชู้แต่เขาจะเจ้าชู้ไม่ได้เพราะว่าเลขห้าคุมชีวิตอยู่อย่างนี้เป็นต้น
เออ อ่าใช่
อันนี้แต่ว่าหลังบัตรจะเปลี่ยนได้
อ่า
ครับ
อ่าแต่หลังบัตรจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ช่วงจังหวะนั้นๆแต่หลัง
อ่า
นี
บัตรจะดูแค่ส่องสองอันสุดท้ายนะคะ
นี่มีคนส่งมาแล้ว
เลขท้ายบัตรเก้าศูนย์หนึ่งฮะ
อ่าโอเคโอเค
หลังบัตรหกศูนย์ฮะบอกมาด้วยเออหลังบัตรมา
อ่า อ่ะ แล้วก็มีคุณปุณภาบอกเลขท้ายบัตรประชาชนเก้าหนึ่งห้าโอ้โหดีมากเลยคนนี้
อ่าเอาเอาคนนี้ก่อนเอาคน เอสเอ็ม
อ่ะ
เอส นี่ก่อน
เอส เอ็ม เอส เก้าศูนย์หนึ่งหลังบัตรหกศูนย์
อ่า อ่าเป็นไง
ภายนอกอ่ะใครจะทายไหมอ่ะถ้าไม่เดี๋ยวครูทายให้นะคะ
ค่ะ
อ่าเบื้องนอกเนี่ยคนเห็นว่าเป็นคนที่แบบโอ้โหหน้าใหญ่ใจโตยิ่งใหญ่เป็นคนมีบารมีนะคะแต่ลึกๆเป็นคนที่แบบว่า เปลี่ยนใจเร็วเหมือนกันฟุบฟับฟุบฟับเดาไม่ได้นะคะแล้วก็ไปเสริมด้วยความมีดาวเกตนะคะดาวเกตเลขเก้าซึ่งจะเป็นหางของดาวราหูเนี่ยนะคะทำให้มีความแปรปรวนในใจง่ายแต่โชคดีก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมศีลธรรมในใจเพราะว่ามีเทพปกปักรักษาอยู่เลขเก้าเป็นเลขของแองเจิลนะคะเป็นเลขของเทพเทวดาเลขห้าคือพระนะคะ
เออ เออ ครับ ครับ อ่า อืม
ส่วนหลังบัตรหกสิบนะตอนนี้จนถึงที่คุณใช้นะคุณจะมีเสน่ห์มากแต่ความรักคุณมักจะมีปัญหาเพราะว่าด้วยเสน่ห์ของคุณนั่นแหละแล้วก็เก็บเงินแล้วมันจะรั่วๆหน่อยเพราะว่าจะหมดไปกับการฟุ่มเฟือยการกินดื่มอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะใครอยากให้ใครอยากให้วิเคราะห์ส่งมานะคะ
เออ อืม อื ม นี่นี่นี่ในในในไลฟ์
อ่ะ
ในไลฟ์สด
สดมี
เก้าหนึ่งห้านะคะ
มี อ่าเป็นไง
ภายนอกคนเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าจู้จี้จุกจิก
ครับ
อ่า
อืม
อืม
คล้ายๆของของอาจารย์กบจู จี้จุกจิกเจ้าระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะชอบสอนชอบบอกขี้บ่นที่สุดแต่ลึกๆในใจคือเขาเป็นคนที่เหมือนกันเหมือนคุณคือแบบจะเป็นคนที่
ครับ
คาดหวังแบบหวังดีอยากให้เขาได้ดีนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเขาอยู่ก็คือดาวเกต
อืม ครับ อืม
ก็จะเป็นคนที่ชอบทำบุญ
เออ
ชอบชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
อืม
ครับผม
ชอบแบบว่าแต่อารมณ์เขาจะเดายากนิดนึงอ่า
ใช่
จริงจริง
ค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน
อืมอืม
ไบโพล่านะ
อ่า
อ่าประมาณนั้นนะคะ
สวัสดีคุณนกเล็ก
คำคำแปลประมาณนั้นแหละ
อันนี้แซวได้พอรู้จักกันนะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่สุภาพเออ
เออเดี๋ยวจะถามว่าเฮ้ยทำไมผมพูดแบบนั้นอะไรเงี้ย
สามสองหกค่ะเลขบัตรประชาชนนะคะ
เออ เออเป็นยังไงจ๊ะ
สามสองหกภายนอกนี่ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนหวานหวานมีเสน่ห์
อืม
ชอบความลื่นลมนะหน้าห้านต้องเจอนะคะแล้วก็
เออ
อ่า
เหมือนเป็นคนถ้าอยู่ข้างนอกดูนะจะดูเหมือนเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยแต่ลึกๆนะคะตัวตนของเขาคือความเป็นแม่แม่บ้านดูแลคนอื่น
จ้ะ ครับ ครับ เออ
นะคะดูแลคนอื่นชอบช่วยเหลือ support แล้วก็เป็นคนมีฝีมือแล้วก็
ครับ
จะเป็นผู้หญิงมากๆเลยอ่ะมีความเป็นผู้หญิงมากๆเลยแล้วก็
อืม อืม
เทพที่ปกปักรักษาอยู่ก็จะเป็นเทพที่แบบดุดันเทพนักรบเช่นท่านแชกง
อ่า
พระนเรศวรพระเจ้าตากนะคะถ้า
เออ
อืม
คุณจะมีความแบบว่าข้างนอกดูเหมือนคุณเป็นคนหวานหวานอ่ะแต่เวลาที่มีปัญหาหรือมีเรื่องราวอะไรเข้ามาคุณจะแมนมาก
เออ ครับ ใช่
คุณจะแก้ปัญหาแบบแมนแมน
อ่า
แล้วคนและและคนเนี้ยนะและคนเนี้ยนะชอบฟังคาราบาวด้วย
ประมาณนี้
อ่า
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจ
จะยิ่งใหญ่
ทำไมอ่ะ
เลขสาม
เลขสามไงพระเจ้าตาก
เลขสามไง
อ๋อ
ไง
เอาอย่างนี้พี่ก็อยากชอบฟังหลวงพ่อคูณเลยหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้มเลขห้าถูกไหมเออ
ใช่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 พี่ชอบมาก
โอ้ยปภาวลินเข้ามาเก้าหนึ่งแปดอ่ะสนุกกันใหญ่
ยาย
เอาเก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
ยายเก้าหนึ่งแปด
อ่ะเป็นไง
ภายนอกนะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนลุ่มหลงมัวเมาคนจะเห็นว่าคุณเนี่ยชอบอะไรที่มันมูมากๆเป็นสายมูแบบมูแบบมู
อืม
อย่างเงี้ยมูแบบว่ามูมากๆมูมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมูกระทะมูกรอบไม่ใช
หมูหรือหมู
ไม่ใช่
่ มูมากมูมากแล้วก็ชอบเสี่ยงโชคแล้วก็มักจะมีโชคด้วยนะคะแต่ว่า
ครับ
ในใจคือเป็นคนที่แบบคาดหวังในเรื่องของแบบคือข้างนอกเห็นว่าดำๆมืดๆเทาๆแต่ลึกๆในใจเป็นคนสุขสว่างมาก
อืม โอ
อื้
ย
นะคะเป็นคนที่แบกภาระแล้วก็รับผิดชอบจำนวนมากๆรับผิดชอบคนเยอะๆมากได้นะคะแล้ว
ม
ครับ
ก็เลขเก้าก็คือดาวเกตคุ้มอยู่นะคะดาวเกตคุ้มอยู่คุณก็เป็นคนชอบทำบุญเหมือนกัน
ครับ อ่า
แต่จากเก้าหนึ่งแปดคนนี้ถ้าเป็นหมอดูรุ่งมากเลยเพราะว่า
เออ
โอ้
มันเป็นแบบเลขของหมอดู
โอ้โ
อ๋
โอ้โ
หแหลมแหลมแหลม
อ
ห
อืม
เลขบัตรสามตัวท้ายสี่ห้าศูนย์เป็นไง
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์นะคะเอาแค่ห้าศูนย์นะอ๋ออ๋อข้างหน้าข้างหน้าเนาะไม่ใช่หลังบัตรใช่ป่ะเลขท้ายบัตร
เออ เออ เลขบัตรสามตัวท้ายเออ
สี่ห้าศูนย์นะคะคุณเป็นคนที่ มีนวัตกรรมในใจอ่ะเป็นคนที่แบบว่าคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทำอะไรรวดเร็วพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วแบบนี้แบบนี้แบบบ้าๆหน่อยแล้วก็แบบ คิดอะไรที่แบบว่าจะทันคนอื่นถ้าจะต้องใช้แบบว่าสมมติว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่มาคุณจะรู้สึกสนใจ
ครับ
อ่
ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนะ
เออ
า
แต่คุณจะรู้หมดเล่นมันทุกแพลตฟอร์มอ่ะ
เออ
ไอ จี
อืมอืมอืม
เฟซบุ๊ก TikTok เล่นหมดนะคะแล้วแต่ตัวตนจริงๆคุณเป็นคนที่ชอบใฝ่รู้
อืม เออ
นะคะชอบใฝ่รู้ชอบศึกษาเลขห้าคือเรื่องของการศึกษาหาความรู้สนใจเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะจุกจิกจู้จี้นิดนึงนะคะแล้วก็
อืม
อืม
เลขสี่นะคะเทพเลขสี่คุ้มครองคุณอยู่ คุณบูชาพระพรหมนะแล้วจะดีพระแก้วมรกตก็ได้นะคะ
ครับ อ่า
เอ่อประมาณนี้นะคะ
อ่าคุณประภาวรินทร์ที่ถามเก้าหนึ่งแปดมาเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณค่ะไม่ใช่เลขของเขานะเป็นเลข roommate
นั่นแหละ
อ๋
อ่
บอก roommate เขาว่า
อ
า
เก่งเรื่อง roommate เขาว่าเก่งเรื่องของดวงจีนมากๆให้เขาเอาดีทั้งเรื่องของการเป็น
เออ
อืม
หมอดูเลยแต่เขาบอกไม่ค่ะตอนนี้ทำธุรกิจเป็นร้อยล้านอยู่
นะเออ
อ๋อ
อ่ะ
ผมขอคำถามหนึ่ง
โอเค
สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
อ่าหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสองเจ็ด
สองเจ็ดนะเขาถามมาว่าถ้าโรงงานธุรกิจเมิร์ช
อืม
ภายในเดือนนี้จะขายได้ไหมคะ
คืออะไรอะธุรกิจ merch
ไม่รู้เหมือนกัน
อีคอมเมิร์ซเหรออ่าไม่เป็นไร
ประเด็นคือขายได้ไหมคะนั่นแหละ
อ่าขายได้ไหมอ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ็ด
เออ เออ
ขายได้ค่ะ ขายได้แน่นอน
อย่างไรคะ
เอ่อรู้สึกจะมีคนหมายตาจองไว้แล้วด้วยนะ เหมือน
อ่า
อ่า
เขารู้แล้วว่าคุณขายอ่ะ
อืม
เออ
อืม
แล้วเขามีมีมีคนตัดสินใจแล้วด้วยว่าจะซื้อ
คือมีลูกค้ารอ
ใช
มีลูกค้ารอ่
รออยู่แล้ว
ค่ะ
แน่นอนนะคะ
เอ
ขายได้แน่นอน
อ
เย้ดีใจด้วยคร
เย
ค่ะ
ับ
ดีใจด้วยนะครับ
้
อ่ะแล้วเดี๋ยว
อ่าสีเสื้อเรียกเงิน
สีเสื้อ
เดี๋ยวมาเจอกันช่วงหน้านะคะ
<laughs> ไม่ทันเหรอ
อ่ะครับ
ไม่ทันไม่ทัน
วันนี้วันนี้เรื่องเยอะมากเลย
หลายสิ่งหลากสิ่ง
อ่าเดี๋ยวขอบคุณหน่อยอขอบคุณโพโชพลัสนะครับเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรลำพึกสัญชาติสามสิบสองชนิดสูตรสมุนไพรเข้มข้นรสชาติโดนใจการันตีด้วยรางวัลคิวจิตห้าปีซ้อนสอบถามโทรศูนย์ สองหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าสามสามครับ
หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าสามสาม